อยากฮอดยามใดก็นอน
อ๋อ มันก็ยากนอนนำเดินทางนั่นล่ะ
โอ้
คนกำลังกินกำลังนอนนะป่านะ
พวกผมก็เดินคือกัน
เอ้า เจ้าของนอนแต่ 3 ทุ่มพู้นเนาะ
บอกว่าป่าเรากำลังกินกำลังนอน
ไว้กำลังกินกำลังนอน
<laughs> ไว้กำลังกินกำลังนอน
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศหลังฮ้านครับ มาอีกแล้ว ครัวหลังฮ้านครับ วันนี้ทีมงานบ่หลับบ่นอน
อันนี้ครัวคุณโจ้
ครัวคุณโจ้
ครับ ถ้า ครัวคุณนุ้ยอยู่ทักคุณ
by Eddie Sound
BYD สาวครับ
มันถือมันมีไฟบ่นี่มันก็บ่ฟูบ่ฟ้าน่ะดิมัน
มันลมแม่ป๋า
ลมมันแห้งไหมเนาะ
โอ้ย สุกเอาใส่ซ้อนรถเอาออกรถ
<laughs> ปรุงเลยได้ป่ะ
เมื่อหลังห่อเหลี่ยหัวหนูไว้ถ้าตามันขาวแล้วเขาก็ขึ้นเลยบ่คือป่าได้บ่
อืม
ได้ครับคันกินมันจั่งหวานเด้ สุกหลายบ่แซ่บเด้
ก้อยก้อยคือหมูเนี่ยอะไรเนี่ย
แต่ว่าเพื่อนแต่ก้อยเนี่ยเขายังกินนั่นเขาคือบ่กินก้อยหนูเบิ่งเนี่ย
เอองัว
เออ
แฮ่งโตใหญ่กว่า
เออ
ลองดูป่ะป๋าจุป่ะ
งัวแฮ่งโตใหญ่กว่านี้ตั่ว
เออเขาคือบ่จุเบิ่งไว้
อืมจุหนูเนาะ
โอ้สกลกินไปตัวกิน
อันนี้ผักอิหยังนี่ใส่มีผักใส่บ่นี่มีแต่กะเพรา
ไม่มีมีแต่ใบกะเพราเนี่ย
ทำผัดกะเพราซื่อ
แม่นเหมือนมันผัดกะเพราผัดเผ็ดใบกะเพรา
แหมกินแกนๆเลยเด้อนี่ เออผัดกะเพราซื่อๆ
แต่ตำเครื่องตำเครื่องมาตำใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบ
บ่มีผักเขียบักแข้งบักเขียใส่เลย
บ่มีครับ
บอครับ
แหมเพียวๆเลย
หายากหน่อย
ไอ้ คุ้ม คุ้มคุ้มคุ้ม
อันนี้ผลงานมาแต่เหิงนี่
คุ้มเอาหนูให้
บอมันไม่ค่อยแรง
หนูเรือ
ฮะผลงานแต่เหิงแต่มื้อวานนี่บ่อันนี้จักมื้อนี่รวมกันนี่
เอาให้มอนนะ เอาหนูให้มอนเนี่ย
อันนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้ 9 ตัวป่ะ
หนูอยู่ในถังน้ำแข็งนะ
ของเมื่อวานนี่เบิดติอยู่นี่เบิดตินี่
อ่ะ เราบ่รู้แล้วมัน
แม่นครับอยู่นี่หมดเลย
ป๊าดโธ่ ไปหม้องใดสูญพันธุ์หม้องหั้นตัวนี้
ไอ้มอน
วันนี้ก็
ที่เอาหนูมื้อนี้หรือที่เอาหนูมื้อวานนี่
มันยังเหลืออยู่
หรือที่เอาหนูเดี๋ยวนี้กำลังที่ออกไปยำ เดี๋ยวบอสอยากถามที่เอาแบบไหนซะเนี่ย
<laughs> เอาสดๆเอาสดๆให้เลาเลามักสดๆ
เนี่ยสดๆวันเนี่ยก็เพิ่งทำไปเนี่ย
ถ้าว่าท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมพยายามก็แป๊บนึงท่านน่ะ
แม่นบ่น้อ คิดว่าสิได้สิบ่นี่จักตัวเอา
ลึกๆในใจก็มีแหละ หนึ่งหรือสองมันต้องมีแหละ
คิดว่า
หรือป๋ามีความคิดเห็นว่าไง
บ่ค้านดอกมันเป็นตาได้อยู่บ่บรรยากาศอันนี้มันออกแน่นอน
ฮะบอจาก ถ้าเห็นบ่ตรงกัน
บ่บรรยากาศแบบนี้มันบ่หนาวปานใดแหมมันกำลังสิดีเดะ แต่คนยังคิดว่าสิออกมาเที่ยวเนาะเวลานี้
บ่มีเหล้ามีแต่น้ำปานะ
หนูมันต้องนั่นล่ะ
เราใส่น้อยนึง
คนไทย
เอาเหล้ามาผ่า
เรามาพาน้อยนึง
เอาน้ำปานะมาผ่าจังหน่อยรู้อยู่ไหน
น้ำปลาดาเนี่ย
โอ้พี่น้องครับพู้นน่ะ อิหยังอะ
ปลาปลาปลา
โอ้
ว่าอะไร
อันนี้ป๋าเฮ็ดแล้วอยู่เด่นน่ะ
ไอ้หนูเรา
คือบ่หมัก กัดได้หมักบ่ ได้หมักใส่เกียร์บ่
ยังไม่ได้หยับเลยครับว่าจะต้มหมอปลาร้า
เอา
โอ้ ปลาร้า
โอ้เทกันนะ
โอ้ยบ่สุกง่ายดอกพ่อเอ้ย
มัน
ลมมันไปนำลม
มันบ่มีแนวบัง
เบิดแล้วเตี๋ย
แม่น
ตอนเนี้ยแต่น้ำเย็นอยู่
โอ้ย
เชฟโจ้อีกแล้วเชฟโจ้อีกแล้ว
น้ำลายไหล
มาคว้าหน่วยพบ
คิดอยากอยู่เดะอย่าว่ามันโอ้ กินไปกินมามัน
แต่เมื่อวานน่ะ
เซา
ตรง
เขาใช้
ถนัดแล้วมัน
นี้หนูมันได้ป่ะ
น้ำแข็งมันไหลอยู่
บ่มันอยู่
แซ่บอยู่
หนูบ่ใหญ่พร้อมเนาะหนูพอดี
พัดอะไรก็แซ่บขนาดนั้นแต่มันเผ็ดกินหลาย
ว้ายอย่าว่าหนูไม่ใหญ่
หนูหวายหนูเฒ่า
ไปผม
แม่นตัวมังกรหน่อยสลับ
บ่ได้ไปหิ้งบ่ได้ไปห้างใต้พู้นตั่วใต้ไอ้ศาลาวัดหลวงพ่อตั่ว
ไม่บอครับบ่
ไม่มีหรอกครับ
มีแต่ตลาดครับศาลาหลวงพ่อบ่มี
แมวเอาตลาดกับหนูไอ้ดีซีป่ะ
แม่นบ่ ย่างไปห้างใกล้ศาลาวัดแฮ่งหลายบ่ดู
เอ้ยรุ่นนั้นไม่ได้ลกคนเลยนะ
ต่อภาษีไปนี่เตาแก๊ส มีทะเบียนเด้
ชัยภูมิเนี่ยตีตาชัยภูมิเลย
ยังบ่ขาดยังบ่ขาดครับ
อันนี้ป้ายรถแห่บ่มื้อนี้
แม่นบ่
อ้าวเป็นหยังอะหนาวบ่ คือได้ยินเสียงว่าจั่งซั้นคือฮ่าคือแท้ โอ้ยแสดงว่าหนาวคัก
นี่เร่งแก๊สเร่งที่ฐาน
โอ้ คืนซ้ายถนนไปทางขวามันก็นับแล้วนะ
นั่น ว่ามันแก๊สมันน้อยมันบ่ฟูแล้วบ่คือจั่งใดคือมันเป็นน้ำลมซื่อๆ
แม่นแก๊สมันเริ่มจะหมดแล้วครับทั้งสองอัน
พอมือใกล้มือเผื่อออกปรากฏว่าพี่น้องมันเล้งแด่เนี่ย จักเอียงมันบ่รู้
อันยังนะ
โอ้พี่น้อง
เอียง
อย่าว่าหยังเกาะ
แต่ผมมา40น่ะมาน่ะ
<laughs>
เลขเต่าเลขเต่าผมอ่ะ
เอาสิไป
อัน ของผมอันเหรอ
อ้าวว่าแล้วว่ะ
ป๋าสิบอกเอาป๋าสิบอกเอาเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเดะ แต่ว่าคันออกตัวนี้ห้ามมาขอเดะ
ครับ
เออ
เจ้าสิออกให้ไปซื้อเอา
งวดหน้าแล้วดิ
มื้ออื่นนี่ล่ะครับ
โอ้
มื้ออื่นนี่เลขออกมื้ออื่นนี่
อีหยังอีหยัง
23ครับตัวเดียวเลย
23
ห้ามกลับ ใจบ่
ย่านจะเหยียบงู
ฮะ
เลขผม
ภาษาสกลว่าย่านจะเหยียบ
ติ ของเจ้าเลยน่ะ
ผมวิ่งซื้อลอตเตอรี่
แหมเดี๋ยวนี้ผมซื้อลอตเตอรี่เบิดเป็นหมื่นแล้วอ้อหรือบ่ได้เว้าหยอกเดะ
ทีเด็ดเลยเนาะคือ
โอ
23 ครับ
ทีเด็ดครั้บ
ย
แต่ว่าบอกอีกตัวหนึ่งคือผมเป็นเสี่ยงเซียมซีอยู่วัดโกกกากได้เลข6ได้เลข6ตัวเดียว
อืม
แต่ว่า 23ได้23มาแต่ไสบ่รู้บ่บอกดอก
แสดงว่ามีหก
พวกเก้าตัวเดียวกันแต่
ป่าว่ามีหกแม่นบ่ ผมว่าบ่มีไหม
โอ้ยกินง่ายโพด
โอ้ คุยกันเนาะคนเนาะ
มาเอาไปโลดเงินอยู่ในหั้นน่ะ โอ้ย บ่มี6กับ6 10ประตูพู้นเนาะ9ประตูครึ่งพู้นแหม อันว่าผมว่ามี8จั่งซี้ก็ว่าเดะเนาะแม่นบ่
เออ
พอได้สูสีกันอยู่เว้ย
มัดแรกมัดเลยเนาะ
เออชนช้างกันเนาะ9ประตูพู้นเนาะ โอ้กิน
บ่รู้ละเหลือแต่หาง อื่นลงเบิดเลย
ง่ายโพด
แต่มันอยู่นู่นมันมีสามเนี่ยมันเป็นเลขสามกับเลขสามตัวกับเลขสองตัวใช่ป่ะ
เออ มาชนช้างกันโลดว่าเออผมว่ามีนั่นมีนี่จั่งซี้
เออ
จั่งซั้นแหล้วโอ้ย
นี่แหละ
9 เลข10 ตัว 9 ตัวกินไปเบิดแล้วเนาะโอ้ยตายแล้วอยู่ในมุ้งเลย
นี่แหละ นี่แหละลูกน้องเสียเหรอ
<laughs> กินกันคักโพด <laughs> อย่าว่าเด้อเว้ยโอ้ งึด
เดี๋ยวพี่แคนรอผมด้วยไปด้วย
บรรยากาศหลังฮ้านครับ
ฮะ
อันนั้นอะไรน่ะ
กินข้าวก่อน ข้าวอยู่ใส่ รอบแรกรอบแรกฉันต้องไปก่อน
ปรุงไหมนี่ปรุงไหมนี่
ผมไปถึงฝ่ายนะ
เอากลับมาแล้วหิวฮะ
ฝ่ายเร็วพวกผมมาไกลเชียน
เอาปรุงปรุงปรุงโอ้ย
โอ้มันยังไม่สุกเลยป่า
โอ้ยง่วงตัวใหญ่กว่านี้ดอกเว้ย
ผู้นางบังไฟต้อยกันนี่ว่า สุกแค่วะ
สุกไปพอสุกไป
ยังครับ
มัน45นาทีเลยนี่
แต่ผมว่ากินดิบได้เนาะแต่หมูเขายังกินดิบงัวมัน
มันโตใหญ่กว่านี้อีกหาเที่ยพุ่นครับ
แมนโอ้
เอามีเดียมมีเดียมก็ได้ดอก
โอ้โห
เอามิแบบมีเดียมแต่ จะใส่น้ำพร้อมได้ป่า
ใส่โลดบ่เป็นหยังว่าแต่แซ่บ ว่าจะเฮ็ดหวาน ใส่พอได้กินก็ได้ว่าได้เฮ็ดอย่าเฮ็ดหวานก็แซ่บบ่ดี
ไม่หวานผมไม่กิน ไม่หวาน
ฮะไม่หวานไม่กินใช่ไหม
บอไม่หวานไม่กิน
ฮะไม่กินหวานหรือไม่หวานไม่กิน
ไม่กินหวานซะหน่อย
ไม่
โอ้ย
ไม่หวานไม่กิน
ค่อย ถ้าอาหารป่าไม่หวานครับ
โอ้ครับพระเยซูครับ
ไปสู้
ของแท้ครับ
บ่น้ำตาลครับน้ำตาล
เฮ้ยบ่เป็นหยังครับ มีส่วนช่วยให้คนไทยมีงานทำ
นี่บ่ล้อหอดใส่ผักมาได้ดอกพี่น้องแก๊สบ่แก๊สบ่เฮ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออ พูดน่ะเบิดแล้วเห็นบ่น่ะ
อ้าว จบแล้ว
จักนาทีน่ะ
9 กับ 10
จะได้ไปไส กำลังสิเก็ดแล้วพี่น้อง เอาไปจั่งใดพอคือเป็นตาหนาวคักแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ย อิหยังวะ
มาทางเขาวะมาทางเขา
ไปยามรอบนี้เล่นได้ไหม
โอ้ยผมต่อ 2-1ผมต่อ2-1ก็ได้คือกัน
คนละปองไหม
เอาได้ต่อกันนะ
แต่ว่า ได้บ่ได้คันว่าบ่ได้หมู่เจ้าก็สิดึกถิ้มไปอีกเนาะ
<laughs>
สิได้เสียเปรียบแม่นบ่ได้ อันนี้มันเป็นหยังเป็นบ่วงติ หรือเป็นหางหรือจั่งใด
ทั้งบ่วง ทั้งกับ
โอ้ยสมปาก
เอาครบ ครบมา
รอเรียน
ซื้อมาให้ลุงนี่หน่อย
อ้อ สร้างคุมก็มาติเดี๋ยวนี้ว่าไปไสแหมโอ้ย คือเงียบแต่คือซุ่มแท้
หนาวแล้วครับ
โอ้ยอย่าอ่อนแอปานนั้นหนาวจั่งใดเดี๋ยวนี้
เรากำลังไอ้นั่นอยู่
ดูป่าแต่งชุดตัวไม่หนาว
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอย่าพาไปอยู่กัน
พี่น้องครับบ่ว่าบ่ได้ยินว่าเสียงบ่เดือกบุกๆเด้ไฟมันอยู่ข้างล่างเต็มอยู่ครับพู้นน่ะมีไฟอยู่ เบิ่งอยู่เทิงก็ยังบ่มีไฟว่ามันบ่เดือดจักเที่ยพี่ครับสุกครับ
หลายแล้วเพิ่นบอกไปทั้งคุณละ
โอ้ยส้ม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 ปาก บ่มีน้ำมะพร้าวติ
เล่นไม่ได้หรอก ผมมีคลื่น ลมมันแห้งพัดขึ้นไป
บรรยากาสหลังฮ้านกันทุกมื้อนี่ประมาณนี้แหละครับ
นะตำปลาแดกปลามนะเราให้นะอย่างแซ่บเลยนะ
ครับผมกล้วยขมอด ปลาแดกครับนั่นละ แก้วปลาแดกมาแต่บ้าน
เออ
แซ่บเลย
แซ่บแซ่บ
ผักกระเดามันไหม
ครับ
จืดจืดเลยเอาอีหลีนี่จืด ชิมดูชิมดูไม่เชื่อให้เตะ
ผมไม่เอาเลย
มันไม่ขมเลยชิมดู
กูจะมันมาทางไหนเนี่ยโจมันซามเลย
ดูกินยอดมันหน่อย
ต้องมีไอ้นั่นแข็งๆมาตบ
โอ้พี่น้องครับ น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับเดี๋ยว จะน้อยก็สิชิมดอกพี่น้องเมื่อใกล้ๆ
ไอ้คุณมีรสดีรสดีนะ
บุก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  เอาพูดอ่ะผู้อาวุโสมาถาม อันนี้เท่าที่สุดในคอนไว้บ่หลับบ่นอนเนี่ย
หนุ่มที่สุดครับ อายุน้อยๆครับเหลือน้อยๆ นี่พอ10 ปีป่ะ
โอ้ย
75แล้วตีไปใส่
บ่70 นี่ก็
โอ้ยอย่าว่าเดี๋ยวฮอดปานนั้นติ เดี๋ยวฮอดปานนั้นติพ่อเดี๋ยวนี้
75ผมตนพาหัวหน้าเองเลย บ่ต้องให้ผู้ใดยาก
อย่าว่าแต่ว่า45เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ดอกมันสิสุกแล้วล่ะ
ตอนใดก็ได้ว่าจะมี อยู่ดีมีแฮง